ด่วน ผู้ว่าสุราษฎร์เข้ม ประกาศใครออกจากบ้านไม่สวมหน้ากากอนามัยปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทเริ่มพรุ่งนี้ หลังชาวบ้านร้องพบละเลยหลายพื้นที่ไม่สวมหน้ากากส่งผลติดเชื้อกระจายเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ถึงหัวหน่วยงานในอำเภอทุกอำเภอและนายกเทศมนตรีทุกแห่ง เรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง ตลอดเวลาที่ออกนอกเคหสถานหรือสถานที่พำนักของตน ผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ เป็นความผิดตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ซึ่งการดำเนินการตามคำสั่งนี้เป็นกรณีที่มีสถานการณ์อันกระทบหรืออาจกระทบต่อความสงบเรียบร้อย และเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนหากปล่อยเนิ่นช้าไปจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่สาธารณชนหรือกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง